สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม กิจกรรม UCL Champions League นะครับก็เข้ามาหลายวันแล้วนั่นเองนะฮะเราจะมาลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าแต่ละตำแหน่งนะครับตำแหน่งไหนนะครับที่จะได้รับความนิยมสูงสุดของกิจกรรมนี้นั่นเองฮะเราเข้ามาตรงนี้นะครับตรง search ตรงนี้นะครับเข้ามาที่ตลาดนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงโปรแกรมตรงนี้ครับ ก็หา Europa Champions League ตรงนี้นั่นเองฮะตำแหน่งแรกนะครับก็จะเป็นผู้รักษาประตูนั่นเองฮะผู้รักษาประตูนะครับตัว เก้าสิบสามอ่ะมี สอง คนนะก็คือสเตอร์เกนแล้วก็นาบาสนั่นเองนะฮะอ่ะมาดูสเตอร์เกนก่อนครับ ในเรื่องของ skill boost ก็เป็น reflex นะครับในเรื่องของ stat เราไม่เข้าไปยุ่งเท่าไหร่นะฮะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรฮะแต่ว่าไม่มีพลังแฝงนั่นเองฮะราคาณปัจจุบัน สิบแปดจุดเจ็ด ล้านนะฮะ มาดูที่นาบาสกันนั่นเองครับ นาบาสนี่ skill boost เป็น number one นั่นเองนะฮะ นาบาสเนี่ยมีข้อดีตรงนี้ครับ long thrower นะครับก็คือทุ่มไกลนะเอาไว้แบบเวลาที่เราแบบ counter attack นะครับตรงนี้นะฮะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองครับสำหรับ สอง คนนี้นะครับมีความใกล้เคียงกันนะฮะจะบอกว่าจะฟันธงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลยนะครับไม่สามารถฟันธงได้ครับชอบใครก็สามารถจัดได้เลยนะฮะตำแหน่ง ซี บี เนี่ยต้องบอกว่าคนที่ดูดีที่สุดนะครับก็คือเปเป้ครับ เปเป้ครับ skill boost เขาคือ defending นั่นเองครับในเรื่องของ stat นะครับต้องบอกว่าดูความเร็วก่อนเลยนะกองหลังที่มีความเร็วเนี่ยก็จะสามารถที่จะประกบกองหน้าที่มีความเร็วสูงได้เช่นกันนั่นเองนะฮะซึ่งเปเป้ก็อยู่ในคุณสมบัตินี้นั่นเองนะฮะ ความโดดเด่นของเปเป้เนี่ยครับนี่ความดุดันครับหนึ่งร้อยเจ็ดครับทะลุองศามากเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองนะฮะ ในเรื่องของเกมรับนะครับ tackle อะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับเกมรับนี่ high นะฮะ พลังแฝงให้มา สอง อย่างก็คือ dive into tackle นะครับวิ่งไปเบียดง่ายๆเลยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มี leadership นั่นเองครับอ่าคนที่สองครับนี่นะครับลูคัสเวลิซิโมนี่ครับ skill boost ก็คือ tackle นั่นเองครับในกองหลัง สี่ ตัวนี้ครับเวลิซิโมเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วกว่าเพื่อนเลยนะฮะนี่ครับ speed ต้น เก้าสิบสอง speed ปลาย เก้าสิบหก นะฮะ น่าจะเอากองหน้าอยู่นะครับในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ใกล้เคียงกันแหละเอาง่ายๆนะครับไม่มีใครแบบเด่นมากๆกว่าหรอกมันมันมีความแบบใกล้เคียงกันมากๆนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหมือนกันครับแต่ว่าเกมรับนี่ medium นะ พลังแฝงก็คือโยนยาวครับอ่าตัวที่ สาม ก็คือเฮอร์โมโซครับเฮอร์โมโซ skill boost ก็คือ strength นั่นเองฮะความเร็วนี่ก็ไม่ได้ถือว่าเร็วเท่า สอง คนแรกเมื่อกี้นี้นะครับแต่ก็มีความเร็วอยู่นะครับในเรื่องของเกมรับเนี่ยครับเก้าสิบเกือบร้อยใกล้เคียงกันเลยนั่นเองนะฮะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ พลังแฝงคือ Dive into Tackle นั่นเองนะฮะและคนสุดท้ายครับเจติปครับมาติปนั่นเองฮะเจติป skill boost ก็คือ tackling นั่นเองครับแต่เจติปนี่ข้อด้อยก็คือความเร็วนะฮะเนี่ยช้ากว่าเพื่อนเลยนะใน สี่ คนนี้นะครับเจติปเนี่ยช้ากว่าเพื่อนเลยนั่นเองนะฮะแต่มีความได้เปรียบก็คือเล่นอยู่พรีเมียร์ลีกนั่นเองฮะสามารถที่จะเชื่อมค่าเคมีต่างๆได้ง่ายนั่นเองนะครับใครที่อยู่สายพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้มาติปก็จะช่วยให้มีค่าเคมีสูงขึ้นนั่นเองนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรครับ พลังแฝงก็คือ Injury Prone นั่นเองนะฮะทำให้ สี่ คนนี้นะครับ เปเป้ดูดีสุดนะฮะรองลงมาก็เวลิซิโมนั่นเองนะฮะ ตำแหน่ง แอล บี บ้างครับอเล็กซานโดแล้วก็เรียวซิเลียนครับซานโดนี่จากจูเวนตุสนั่นเองนะฮะ skill boost ก็คือ balance ครับมี skill move สามดาวนะฮะความเร็วก็พอได้ครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับมีการ cross บอลที่ค่อนข้างที่จะเด่นฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับนี่ Attack High นะครับ ส่วน Defense Medium ครับ เป็นแบ็กสายเติมนั่นเองครับนี่พลังแฝงก็คือมี Speed Dribbler ครับ ตอนเลี้ยงเนี่ยมีความพิเศษก็คือเลี้ยงเลี้ยงไวนะครับ ตอนที่เลี้ยงนี่ก็แบบเหมือนติดจรวดเพิ่มขึ้นเข้ามาอีกนิดนึงนั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็ลูซิเลียนครับจากวอฟบวกนะครับก็คือจากบุนเดสลีกานั่นเองครับ skill boost ก็คือ Reaction ครับลูซิเลียนนี่ความเร็วนะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสาม นะครับค่อนข้างที่จะเร็วกว่าแซนโดนั่นเองครับการ cross บอลอาจจะทำได้ด้อยกว่านิดหน่อยนะฮะแต่ถือว่าก็ยังเป็นแบ็กสายเติมอยู่นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับนี่ครับเกมรุกนะครับ high เลยครับพลังแฝงมี สอง อย่างนะนอกจาก Speed Dribbler ครับที่เหมือนซันโดแล้วนะครับก็จะมี Team Player มาให้เพิ่มนั่นเองนะฮะใน สอง ตัวนี้เนี่ยกินกันไม่ลงหรอกนะครับชอบลีกไหนก็เลือกลีกนั้นเลยนั่นเองนะฮะส่วน อาร์ บี นะครับคาวาคานนะครับแล้วก็โดโดนะครับ คาวาคานนี่น่าจะเป็นต่อแน่นอนนะฮะส่วนหนึ่งก็คืออยู่เรียลมาดริดเนาะความเร็วก็พอมีนะครับ แปดสิบเก้า แปดสิบเจ็ด นะครับการ cross บอลอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ skill move สามดาวนะครับมีพลังแฝงก็คือ Team Player ให้นั่นเองนะฮะโดครับเดี๋ยวมาดูโดโดกันโดโดนี่มาจากชักเตอร์โดเนตนะครับ skill boost ก็คือ balance นั่นเองครับโอ้ความเร็วเด่นกว่าคาวาคานะครับนี่ครับโอ้โห speed เร็วมากๆเลยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด นะครับการ cross บอลดีกว่าคาวาคานิดนึงนะนิดนึงนะแต่ว่าสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับถ้าเจอลูก bomb นะครับ ลูกกลางอากาศนะครับเวลาเล่นเกมรับนี่อาจจะยากนิดนึงนะฮะ Attack High นะครับ อ่าพลังแฝงก็คือมี Speed Dribbler นะครับมีความเร็วกว่าคาวาคาแน่นอนครับตัวนี้อาจจะคุ้มราคากว่าก็ได้นะ ถ้าใครชอบสายเติมนะครับแต่ว่าเกมรับอาจจะด้อยนิดนึงเพราะสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรแค่นั้นเองฮะแต่มีความเร็วนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับผมมีบริการเติม ฟีฟ่าโมบาย เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับตัวเก้าสาครับมีแค่สองตัวนะครับก็คือมีคริสเตนเซนแล้วก็ปาเลโคนั่นเองฮะมาดูคริสเตนเซนก่อนครับ จี เอ็ม เนี่ยเราต้องมาดู skill move เยอะๆเลยนะฮะ skill move ของคริสเตนเซนเนี่ยอยู่ที่สี่ดาวครับขนาดเท้าขวาที่ห้าเท้าซ้ายที่สามนั่นเองนะฮะความเร็วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะเก้าสิบสี่ เก้าสิบสองเลยนะการยิงแรงการยิงไกลการจบสกอร์นะครับก็ถือว่าโอเคนะคริสเตนเซนนี่ถือว่า stat ดีมากๆเหมือนกันนะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับก็กลางๆนั่นเองนะฮะ โอ้ พลังแฝงให้มาเยอะเหมือนกันนะ มา ห้า อย่างเลยนะฮะ ได้ into tackle นะครับ อ้าว เกมรับก็ทำได้ดีนะ มีปฏิภาณไหวพริบนะครับ มียิงไกลดีด้วยนะครับ เป็น playmaker แล้วก็ยิงเท้าด้านนอกนี่ทำได้ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูปาเลโคบ้างครับ อ่า ปาเลโคนะครับ อ่า ความเด่นก็คือเท้าซ้ายน่ะสี่นะครับ เท้าขวาที่ห้านะ เมื่อกี้คริสเตนเซนเนี่ย เท้าซ้ายอยู่ที่แค่สามนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องล็อกเข้าขวาอย่างเดียวนะ มันถึงจะแบบยิงแม่นๆนั่นเองนะฮะ ส่วนปาเลโคนี่เท้าซ้ายอยู่สี่ดาวครับ stamina อาจจะน้อยกว่านะ แล้วก็ skill move แค่สามดาวนั่นเองนะฮะ อาจจะด้อยกว่านิดนึงอ่ะ มันก็มีข้อเด่นข้อด้อยแตกต่างกันนะ เท้าซ้ายอาจจะคมกว่านะ แต่ว่า skill move เนี่ยสามดาวนะครับ stat นะ โอ้ ต้องบอกว่าปาเลโคนี่ค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยครับเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง ห้าสิบห้า เองนะครับ น่าจะเป็น ซี เอ็ม ที่แบบเน้นจ่ายบอลนะฮะ นะ เพราะว่าวิ่งไม่น่าจะทันอ่ะ อืม ในเรื่องของเกมรุกเกมรับก็ประมาณนี้ครับ กลางๆนั่นเองนะฮะ มีพลังแฝงเป็น solid player นะครับ ก็คือแข็งแกร่งเป็นพิเศษครับ มี long passer นะครับ แล้วก็เป็น playmaker นั่นเองฮะ ถ้าจะให้เทียบเนาะคริสเตนเซนน่าจะดีกว่านะ ดูแล้วครบเครื่องกว่านะฮะ แม้ว่าเท้าซ้ายจะระดับ สาม นั่นเองนะครับ แต่ว่าดูรวมๆแล้วคริสเตนเซนดูดีกว่านะครับ ตำแหน่ง left middle นะครับ ก็คือปีกซ้ายนะ มีแบมบ้าแล้วก็ฮาซานั่นเองครับ แบมบ้าโอ้ เท้าซ้ายอยู่ที่ สี่ เท้าขวาที่ ห้า นะครับ stamina ก็อยู่ที่ประมาณสักเก้าเนาะประมาณนี้นะครับ skill move สี่ดาวนะครับ skill move dribbling นะครับ โอ้ stat ดีนะฮะ เป็นปีกที่ความเร็วดีนะครับนี่ครับจี๊ดจ๊าดเลยครับหนึ่งร้อยสาม ทั้งคู่เลยนั่นเองนะฮะ การเปิดบอลก็ทำได้ดีนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับทำได้ดีครับ มี shoot power เก้าสิบหก ด้วยนะ ความคล่องตัวสูงครับ หนึ่งร้อย ครับ balance ดีครับ dribbling ครับนี่ครับ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ แล้วก็การครองบอลที่ เก้าสิบแปด นั่นเองนะฮะ โอ้ เกมรุกเกมรับทำได้ดีทั้งคู่เลยครับ สูงทั้งคู่เลยนั่นเองนะฮะ โอ้ พลังแฝงนะครับมี หก อย่างนะครับ Solid Player ด้วยนะ การเอาตัวรอดนะครับ ไหวพริบปฏิภาณ การยิงไกลนะครับ Speed Dribbler แล้วก็ยิงเท้าด้านนอกได้ดีนะครับ โอ้โหหกอย่างเลยนะ แบมบ้านี่ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะคนที่สองครับ อาซาครับ น้องของอาซาอีกทีหนึ่ง <laughs> จากดอร์ทมุนด์นั่นเองฮะ skill boost ก็คือ long shot นั่นเองครับ ก็คือยิงไกลนั่นเองนะฮะ ความถนัดเท้าใกล้เคียงกันนะ อาจจะเหนื่อยง่ายกว่านะครับ อยู่ที่ระดับ แปด นะครับ skill move สี่ดาวเหมือนกันนะฮะความเร็วอาจจะช้ากว่านิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะ ลองนิดหน่อยนั่นเองนะฮะ stat นะครับ โดยรวมค่อนข้างดีนะฮะ ไปกับบอลได้ดีกว่านะ มี dribbling นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะ สูงกว่าแบมบ้าอีกนะครับ ball control อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ โอ้โห สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกมรุกเกมรับนี่สูงทั้งคู่เลยครับสูสีกับแบมบ้านั่นเองครับ แต่ว่าพลังแฝงครับ ให้มาแค่อันเดียวเองก็คือในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนั่นเองนะฮะ สองคนนี้อยากจะบอกว่ามีความใกล้เคียงกันนะ แต่ถ้าเทียบพลังแฝงครับแบมบ้ามีสูงกว่านั่นเองครับ แต่ว่าชอบคนไหนก็เลือกคนนั้นได้เลยนั่นเองนะฮะ มาที่ตำแหน่ง right middle บ้างครับ ก็จะมีฮัสสันโอดอยแล้วก็ลาเมล่านั่นเองครับ เนื่องจากฮัสสันโอดอยเนี่ยมาจากเชลซีนะ ราคาก็เลยจะดูดีเป็นพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้าน up นั่นเองนะฮะ skill boost ก็คือ dribbling นั่นเองครับความถนัดเท้าครับเท้าซ้ายที่ สาม เท้าขวาที่ ห้า นั่นเองฮะ ค่า stamina น้อยไปหน่อยครับ เจ็ด เต็ม สิบ นั่นเองฮะ โอ้ skill move สี่ ดาวครับแต่เรื่องของความไวครับโอ้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ครับ เร็วมากเลยครับ speed ปลายอยู่ที่ เก้าสิบหก นั่นเองฮะ การผ่านบอลนะครับก็ค่อนข้างที่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่านั่นเองครับ cross ball เก้าสิบห้า ครับ นี่การเลี้ยงบอลครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ แล้วก็การควบคุมบอลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย นั่นเองครับ Agility ความคล่องตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ครับอืมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ เกมรุกทำได้ high ครับ เกมรับก็กลางๆประมาณนี้นะฮะ มีพลังแฝงก็คือ speed dribbler นะครับ นอกจากวิ่งเร็วไม่พอครับ เลี้ยงเก่งอีกต่างหากนะฮะ คนนี้ ลาเมล่าครับ มาดูครับ skill boost ก็คือ long shot ก็คือยิงไกลนั่นเองครับ โอ้โห เรื่องเท้านี่ แย่เลยนะ ถนัดเท้าซ้ายนะครับที่ ห้า ครับ เท้าขวาที่ สอง นะครับ ดังนั้นจะต้องหักเข้าไปที่ซ้ายอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้ อันนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันครับ stamina ไม่ต่างจากโอดอยนะครับ เจ็ด ดาวเหมือนกันครับ skill move สี่ ดาว อ่า อันนี้ อันนี้โอเค ความเร็วไม่เท่าโอดอยแน่นอนครับ ดูนะครับ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบสี่ นั่นเองครับ แต่ยิงแรงนะครับ หนึ่งร้อยสี่ เลยครับ ยิงไกลได้ดีครับ ในเรื่องของการผ่านบอลนะ ไม่แตกต่างกับฮัสสันโอดอยครับ อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆเช่นกันนั่นเองนะฮะ การเลี้ยงก็เช่นกันครับ ประมาณที่ร้อยใกล้เคียงกันนั่นเองฮะ เกมรุกเกมรับนะครับ เหมือนจะสูงกว่านะครับ ตรงนี้นะฮะ โอ้ พลังแฝงให้มาเยอะกว่าโอดอยนะครับ มี Injury Prone นะครับ มี Dive into Tackle เออมีเล่นเกมรับได้ด้วยนะ คนนี้นะครับ มีปั่นโค้งๆนะครับ มีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ยิงไกลนั่นเองนะฮะสำหรับลาเมล่านั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบ เอ ไอ เยอะๆนะครับเนี่ยต้องดูพลังแฝงเยอะๆเลยนั่นเองนะฮะสำหรับ สอง คนนี้นะครับ คิดว่าฮัสสันโอดอยเนี่ยดูดีกว่านะครับ ในแง่เรื่องเท้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของสโมสรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ซี ดี เอ็ม นะครับมี สอง คนมีคามาร่าแล้วก็โบโซวิกนะครับ ราคาอยู่ที่ใกล้เคียงกันนะตอนนี้นะครับคามาร่านะครับ skill boost ก็คือ Interception นั่นเองครับ ถนัดเท้าขวาที่ ห้า เท้าซ้าย สาม นั่นเองครับ stamina เก้า เต็ม สิบ ครับ skill move สาม ดาวนั่นเองครับ โอ้ ความเร็วดีนะ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เลยนะ โอ้ ซี ดี เอ็ม ที่ความเร็วดีมากๆเลยครับ ในเรื่องของการส่งบอลผ่านบอลครับอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆเช่นกันนั่นเองนะฮะมาดูเกมรับบ้างครับนี่ โอ้ เกมรับก็ทำได้ดีนะครับนี่ เก้าสิบ กว่าๆเหมือนกันนะฮะ balance ดีครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ โอ้ การทรงตัวดีมากๆเลยครับ การกระโดดนะครับ เก้าสิบหก ครับ strength แปดสิบเจ็ด ครับ อืแต่ว่านี่ครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ มาในแนวกองเต้เลยนะครับ คนนี้นะครับคามาร่าเนี่ยครับมีเกมรับนี่ทำได้ high ครับ เกมรุก medium นั่นเองครับ พลังแฝงอย่างเดียวนะก็คือ team player นั่นเองนะฮะ ดูโบสวิกบ้างครับโบสวิกนี่จากอินเตอร์มิลานนะครับ skill boost ก็คือ holding นั่นเองฮะ อ่า ในเรื่องของความถนัดเท้าเนี่ยดูดีกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ดูดีกว่าคามาร่าครับ ถนัดเท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ เฮ้ย เดี๋ยว สอง สี่ หก แปด สิบ ค่า stamina สิบ เต็ม สิบ นะครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะยืนระยะได้จนจบเกมเลยนะฮะ สิบ เต็ม สิบ ขนาดนี้ครับ skill move สาม ดาวนั่นเองครับ ความเร็วอาจจะไม่เท่าคามาร่านะครับ นะ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นะครับ การส่งบอล การผ่านบอลอะไรเงี้ย ก็ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีกว่าคามาร่านะ ดูจาก stat นี้นะครับ เกมรับนะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันแหละ อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆเหมือนกันนั่นเองนะฮะแต่สูงกว่า สูงกว่าเยอะเลยนะ สูงกว่าประมาณเกือบ ยี่สิบ เซนเลยนะฮะ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นเองครับ เกมรุกกลางๆ เกมรับกลางๆ นั่นเองนะฮะ พลังแฝงให้มา สี่ อย่างก็คือ Dive into Tackle เอออันนี้โอเคนะ Finish Shot นะ เอามีการยิงด้วยนะ มียิงปั่นโค้งๆด้วยนะฮะ มี Long Passer ก็คือโยนยาวนะครับ แล้วก็ยิงไกลนั่นเองฮะเอาตรงนี้ครับ มียิงไกลตรงนี้ครับที่ เก้าสิบสอง ครับ อาจจะเด่นในเรื่องของเกมการยิงไกลนะ อะไรประมาณนี้ เก็บบอลแล้วมายิงไกลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โดยรวม สอง คนนี้นะครับ มีความใกล้เคียงกันนะ คนหนึ่งก็จะเด่นในเรื่องของเกมรับมากกว่า คนนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการเก็บบอลนะ แล้วก็มายิงแถว สอง ประมาณนี้นั่นเองฮะ ซี เอ มี สอง คนนะครับ พาสลิกนะครับ แล้วก็วานาเกนนั่นเองฮะ พาสลิกนะครับ ถนัดเท้าขวาที่ ห้า เท้าซ้าย สี่ นะครับ สอง สี่ หก แปด ค่า stamina แปด เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็ skill move สี่ ดาว เออ วันนี้โอเค ความเร็วก็โอเคนะครับ กลางๆครับ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ นั่นเองฮะ โอ้ shoot power หนึ่งร้อยสาม ครับ ยิงแรงนะครับ แล้วก็ยิงไกลที่ เก้าสิบห้า ครับ position ดีครับ เก้าสิบเก้า ครับ มี vision นะครับ การส่งสั้นส่งยาวนี่ก็ทำได้ที่ เก้าสิบ กว่าๆขึ้นไปนะครับ การ cross บอลอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ การเลี้ยงบอล เก้าสิบหก แล้วก็ ball control อยู่ที่ หนึ่งร้อย นั่นเองครับ เกมรับก็ช่วยทีมได้ดีครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปนะฮะ ลูกกลางอากาศก็อยู่ช่วงประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปเช่นกันครับ โอ้ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ โอ้ ถือว่าเป็นกองกลางตัวรุกที่สูงมากๆเลยเหมือนกันนะฮะ เกมรุก high ครับ เกมรับกลางๆนั่นเองฮะ มีพลังแฝงให้อย่างหนึ่งก็คือโยนยาวนะ เออทำไมแบบไม่แบบยิงไกลอะไรประมาณนี้นะ เออ อ่า คนที่สองครับ วานาเกนครับ วานาเกนนี่มาจากคับเบิร์กนะครับ skill boost ก็คือ counter attack นั่นเองประมาณนี้นะครับ โอ้ นี่ชอบเลยครับ นี่นานๆจะเจอทีนะก็คือถนัดเท้าทั้งคู่นะครับที่ระดับ ห้า นั่นเองครับ สอง สี่ หก แปด เก้า ค่า stamina เก้า เต็ม สิบ ครับ skill move สี่ ดาว อันนี้โอเคมากๆเลยนะครับ โอ้โห แต่ว่าการวิ่งนะครับ โอ้โห อย่างอย่างเต่าเลยฮะ ห้าสิบสาม หกสิบเก้า ครับ โอ้ย ยิงแรงเหมือนกันนะนี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะนี่ ยิงไกล เก้าสิบห้า ครับ position ก็ใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เมื่อกี้ เก้าสิบเก้า เนาะ อันนี้ หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ส่งสั้นส่งยาวดีครับ cross บอล เก้าสิบสอง ครับ ไปกับบอลพอได้ครับ เก้าสิบห้า ครับ ball control อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ เกมรับอาจจะทำได้ไม่เท่ากับพาสลิกนั่นเองนะฮะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นั่นเองครับ โอ้โห เมื่อกี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะ คนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ โอ้โห น่าจะเติมไปโหม่งได้เลยนะนี่ Attack High นะครับ Defense Medium ครับ พลังแฝงให้มา สาม อย่างก็คือ Solid Player นะ โอ้ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ยังมี Solid Player ด้วยนะครับ เป็น Playmaker แล้วก็เป็น Team Player นั่นเองครับ ใน สอง คนนี้ครับ ก็ยังเชื่อว่าความเร็วเนี่ยเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพาสลิกก็มีโอกาสที่จะดูดีกว่านะครับ แต่ว่าวานาเกนเนี่ยก็ถนัดเท้า ห้า ทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ดีเด่นแตกต่างกันแหละนะ มาที่ แอล ดับเบิลยู บ้างครับ แอล ดับเบิลยู นะครับ มีซาเน่แล้วก็ลาลินนะครับ ซาเน่นะครับจากบาเยิร์นมิวนิกครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆนั่นเองฮะ โอ้โห ส่วนหนึ่งเพราะว่ายังไม่ออกมานะ ก็เลยราคาโดดมานิดนึงครับ skill move ก็คือ speed นั่นเองฮะ โอ้ stamina เจ็ดเต็มสิบครับ โอ้ อาจจะยืนไม่ยาวนะครับนี่ อาจจะเล่นแค่ถึงครึ่งหลังนิดๆนี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ครับ skill move สี่ดาวครับ อ่าซาเน่นี่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ ความเร็วครับ speed ปลาย เก้าสิบเก้า ครับ โอ้ ยิงแรงเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยห้า ครับ ยิงไกลอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ การจบสกอร์ หรือว่าความคมเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ position เก้าสิบเจ็ด นั่นเองครับ มีข้อเสียอยู่ตรงนึงนะนี่นี่ตรงเท้านี่ครับ เท้าขวาอยู่ที่ สอง ครับ เท้าซ้ายอยู่ที่ระดับ ห้า นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูดีๆนะครับตรงนี้ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ เกมรุกครับ medium เกมรับ low ครับ พลังแฝงให้มา สาม อย่างนะ ก็คือในเรื่องของฟรีคิกนะ จะมีพลังการยิงนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ มีปฏิภาณไหวพริบนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างรวดเร็วคล่องแคล่วนะครับ speed dribbler ตรงนี้นะครับ มาดูลาลินกันบ้างครับ ลาลินนี่มาจากเบซิงตัสนั่นเองครับ skill boost ก็คือ ball control ฮะ ความถนัดเท้าโอเคขึ้นมาหน่อยนะฮะ อยู่ที่ระดับ สี่ กับ ห้า ครับ เท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า นั่นเองครับ สอง สี่ หก แปด อ่ะ stamina แปด เต็ม สิบ ครับ ดีกว่าซาเน่มานิดนึงครับ skill move สาม ดาวแหม มันขัดใจตรงนี้แหละ skill move สาม ดาวตรงนี้แหละนะฮะ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านนั่นเองครับ ความเร็วไม่เท่าซาเน่นะฮะเนี่ย แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ครับโอ้แต่ว่ายิงแรงกว่าซาเน่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ คมกว่านะครับ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ยิงไกลอยู่ที่ เก้าสิบ นั่นเองครับ position เก้าสิบเจ็ด ครับการส่งบอลอ้าวทำไมส่งยาวไม่ค่อยจะดีเลยเนี่ย อยู่ที่แค่ ห้าสิบเก้า เองนะฮะ คนนี้นะฮะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ เกมรุก high ครับ เกมรับ low นั่นเองครับ พลังแฝงก็คือ solid player ครับ ให้มาอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเทียบใน สอง คนนี้นะ เทียบยากอยู่เนาะ แต่ถ้าเทียบในเรื่องของการเก็งกำไรน่าจะเป็นซาเน่แหละ ที่น่าจะราคาดีกว่านั่นเองนะฮะ มา อาร์ ดับเบิลยู บ้างครับ มาเลส แล้วก็ ไซกานอฟ มาถึง อาร์ ดับเบิลยู บ้างครับ ก็คือหน้าด้านขวานั่นเองครับ มีมาเลสแล้วก็ไซกันคอฟนั่นเองครับ มาเลสนี่น่าจะขึ้นชื่อกว่าแน่นอนครับ ในเรื่องของชื่อเสียงนะ มาดูของมาเลสก่อนแล้วกันนะครับ skill boost ก็คือ speed นะครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ ความถนัดเท้าก็คือเท้าซ้าย ห้า เท้าขวาที่ระดับ สี่ นั่นเองครับ skill move ห้า ดาวนะครับ เออ อันนี้โอเคเลยนะ สอง สี่ หก แปด stamina แปด เต็ม สิบ ครับ ความเร็วก็อยู่ที่ เก้าสิบสี่ กับ แปดสิบแปด นั่นเองครับ ความคมนะ การจบสกอร์อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ ยิงแรงนะครับที่ เก้าสิบห้า ยิงไกล แปดสิบเก้า ครับ อ่า คนนี้เด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ball control นะ หรือว่าควบคุมลูกบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นั่นเองครับ ความคล่องแคล่วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นั่นเองฮะ อ่า ลูกกลางอากาศอาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะ ดูจากตรงนี้แล้ว สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับกลางๆนั่นเองนะฮะ อ่า พลังแฝงให้มาสี่อย่างเลยนะ การเอาตัวรอดนะครับ การดวลหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ทำได้ดีครับ การปั่นโค้งๆนะครับ ไหวพริบปฏิภาณแล้วก็การยิงไกลนั่นเองนะฮะ มาดูไซกันคอฟกันบ้างครับ ไซกันคอฟจากดินาโมเคียฟนั่นเองฮะ skill boost ก็คือ Agility ครับ โอ้ ความถนัดเท้านี่ใกล้เคียงกันเลยนะ อ่า stamina แปดเต็มสิบเหมือนกัน skill move สี่ดาวเหมือนกันนะครับ stat นี่ค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะฮะ โดยรวมก็มีความใกล้เคียงกับมาเลสแหละนะ อ่า สูงไล่เลี่ยกันนะครับ Attack High แล้วก็ Defense Medium นั่นเองครับ พลังแฝงให้มาสองอย่างนะครับ เออ จะแพ้มาเลสตรงนี้แหละ ก็คือในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ Playmaker นั่นเองฮะ ถ้าเทียบสองตัวนี้นะครับ ก็ยังดูว่ามาเลสก็ยังเป็นต่ออยู่นะฮะ ในเรื่องของชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ถ้าจะเก็งกำไรก็น่าจะเก็งกำไรมาเลสนี่แหละนะครับ อ่า และกองหน้าครับ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ก็คงจะตามราคาเลยนั่นเองนะฮะ ผู้ดีที่สุดก็คืออิบราฮิโมวิชนะครับ หรือว่าพระเจ้าของเรานั่นเองครับ ชลาตันนะครับ skill boost ก็คือ Target Man ครับ จากอินเตอร์มิลานนั่นเองนะฮะ อ่า ความถนัดเท้าอยู่ที่ สี่ กับ ห้า ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ stamina หก เต็ม สิบเหรอเนี่ย โอ้ พระเจ้า ทำไมพระเจ้าเหนื่อยง่ายอย่างนี้ครับ พระเจ้า หก เต็ม สิบ โอ้โห นึกว่า เจ็ด เต็ม สิบ ต่ำสุดแล้วนะฮะ หก เต็ม สิบ อีกนะฮะ โอ้โห skill move ห้า ดาวครับ โอ้โห อ่ะ โอ้ ความเร็วนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่เร็วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก กับ เจ็ดสิบสี่ เองนะฮะ น่าจะเป็นหน้าเป้าแหละยืนรอยิงอย่างเดียวนั่นแหละครับ การจบสกอร์ดีนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ ยิงแรงอีก หนึ่งร้อยห้า ครับ ยิงไกล เก้าสิบแปด นะครับ การหาตำแหน่ง หนึ่งร้อยสาม ครับ อืม อันนี้ก็โอเคนะ stat ก็ถือว่าโอเค ยกเว้นความช้านะครับ ความช้าตรงนี้นะครับ strength เก้าสิบแปด ครับ การกระโดดไม่ต้องห่วงนะครับ ค่า heading นะ การโหม่งนี่ เก้าสิบแปด การกระโดด แปดสิบเก้า นั่นเองฮะ โอ้ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นี่ สายเปิดโหม่งนี่ยิ้มเลยนะฮะ เกมรุกนะครับ กลางๆ เกมรับนี่ต่ำเลยครับ เอาง่ายว่ายืนปักหลักเลยแหละอะ เอาง่ายๆเลยนะ ยืนปักหลักรอโหม่งเลยนะ รอยิงอย่างเดียวอะไรประมาณนี้เลยนะครับพลังแฝงก็คือ injury prone นะครับ leadership นะครับ แล้วก็ยิงเท้าด้านนอกทำได้ดีครับ อังเดซินวาครับ จากไลซิกนั่นเองครับ skill boost ก็คือ finishing นะครับ เท้าขวาที่ ห้า เท้าซ้าย สาม นะครับ บางทีกองหน้าแล้วเราจะต้องดูในเรื่องของเท้าดีๆนั่นเองนะฮะ การที่มีเท้าอยู่ที่ระดับ สาม เนี่ย มันก็ดูทำให้แบบความน่าสนใจก็ลดลงนั่นเองนะฮะ แต่ skill move สี่ดาวนี่ก็ถือว่าโอเคนะ stamina แปดเต็มสิบครับ ความเร็วดีขึ้นมาหน่อย ดีกว่าชลาตันนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า กับ เจ็ดสิบเก้า ครับ การจบสกอร์ก็อยู่ที่ระดับร้อยขึ้นนะครับ อ่า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ เกมรุกเกมรับกลางๆครับ แล้วก็พลังแฝงให้มาที่แฟร์นั่นเองครับ ฮอลเลอร์ครับ ฮอลเลอร์คนนี้ครับ จากอาแจ็คนั่นเองฮะ skill boost ก็คือ shooting นั่นเองครับ โอ้ เท้าซ้าย สาม เท้าขวา ห้า นั่นเองครับ โอ้ เหนื่อยง่ายแต่หาก สอง สี่ หก เจ็ด stamina เจ็ด ดาวครับ โอ้ skill move สาม ดาวนั่นเองครับ นี่ครับ ความเร็วนะครับ โอ้โห ใกล้เคียงกับชลาตันนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ speed ปลายดีกว่านิดนึงครับ แปดสิบห้า ครับ การจบสกอร์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนั่นเองนะฮะ โอ้ heading หนึ่งร้อยสอง ครับ ค่อนข้างที่จะโหม่งดีครับ กระโดด เก้าสิบสี่ ครับ strength หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองฮะ โอ้ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ เกมรุกนี่ high นะครับ เกมรับกลางๆนั่นเองฮะ นี่พลังแฝงเขาคือ power header นะมิน่าละพลังโหม่งถึงสูงขนาดนี้นะครับ มี power header เพิ่มมาให้ด้วยเนี่ย น่าจะโหม่งดีนะครับ สายเปิดโหม่งน่าจะชอบนะครับคนนี้ เปาลินโยครับ เปาลินโย จาก Sporting ซี พี นั่นเองครับ skill boost คือ second striker นะครับ อ่าอันนี้เท้านี่ดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ เท้าซ้าย ห้า เท้าขวา สี่ ครับ stamina สอง สี่ หก แปด เก้า stamina เก้าเต็มสิบครับ skill move สาม ดาวนั่นเองครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด นั่นเองฮะ การจบสกอร์ เก้าสิบเก้า ยิงแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ยิงไกลครับ แปดสิบสาม นั่นเองครับ position หนึ่งร้อยสอง ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เออ รุ่นนี้นี่รู้สึกว่าสูงกันดีมากๆเลยนะฮะ สามสี่ คนที่ผ่านมาครับ เกมรุก high ครับ เกมรับกลางๆครับ พลังแฝงก็คือการปั่นโค้งๆนั่นเองฮะ คนสุดท้ายเนี่ยขอไม่พูดถึงแล้วกันครับ เพราะว่าโอ้โหราคาแบบว่าน้อยมากเลยนะฮะ น่าจะไม่ได้รับความนิยมนะครับ ใน สี่ คนนี้นะครับ น่าจะเป็นชลาตันนะครับ น่าจะได้รับความนิยมสูงสุดนั่นเองนะฮะ ดังนั้นการจะเก็งกำไรก็ดูราคาดูนักเตะดีๆนั่นเองนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับ นักเตะที่เราเก็งกำไรกันนะฮะ ก็มีทั้งตัวที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ ก็เล็งกันดีๆแล้วกันนะฮะ ก่อนที่เราจะแลกตัวนะครับ อันดับแรกจะต้องดูว่าทีมของเราเนี่ยขาดตำแหน่งไหนนะฮะ แลกมาให้เราใช้ก่อนนะ แต่ว่าถ้ามีตัวที่ดีกว่า ก็ใช้ตัวที่ดีกว่า แล้วก็แลกตัวที่ ราคาสูงกว่าเอาไว้ขายนั่นเองครับ เพื่อที่เอาไปซื้อนักเตะในกิจกรรมหน้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะสำหรับ อี พี นี้ พอแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ